สวัสดีครับ ผมลูกอีสานบ้านๆครับ วันนี้นะครับก็พามาหมั่งในหน่อย มาเอาอึ่งครับอึ่งเผา ไปรอบครับ ครับผม เสียงดังบ่ได้ครับ วิธีเอาโดยบ่ให้ กบอึ่งตื่นครับ บาดได้แล้วครับ อิหยัง พุ่นน่ะ พุ่น เอามา
เห็นมาเลย
หมดแล้ว เอาไปสู่ทางพุ่นวะ อีปูนี่มือ มันห้องในของเราบ่นะ ขามันเข้า มันคือแฉะแท้วะ
มันคืออยู่หลุมนั่นวะ โอ้ยคือ
มันไปเบิ่งหลุมพุ่นคือกว่า เพราะว่าให้มันโคมเท่ากัน ดีตัวนี้ ได้บ่
โอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยล่ะ
ดีดี มันทันได้ลงมาตอนนี้มันหัวตะทุ่มกว่าหนึ่ง
แม่ตัวกันก็หัว มาบ่อยงั้นเลยมาบ่อย ยก3-4 ตัวเที่ยงหน้าก็ดูดเลย
ได้บ่
โอ้ แกมันหมด แต่คนนี้ไปก็ดีเลย
ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับ เดี๋ยวต้องให้บ่าวบาสลงผู้เดียว มันสิสวนกัน ผลลัพธ์อยู่ไกล เกือบว่าทันครับ นี่ครับสองตัว ตอนแรกเปิดเสียงโทรศัพท์ลอยครับ ตอนหลังก็บ่ต้องเปิดเพราะว่าเรามีได้อึ่งแล้วครับ มันสิฮ้องเองซุมอยู่ในของ โอ้ ว่ามันอึ่งครับงู มาจอบกันบัด ปูตาย เหี้ย มาบัดมาดับไฟมั่งมันก่อนเนาะ มาดับไฟมั่งมันก่อน ได้ปะ
อยู่แม่งอะไรอยู่
เอองูเต็มอยู่กูเกียบทุบ นี่วะ มาครับบัดนี้เดี๋ยวสิพาดับ ไฟ ดับไฟนั่งต่อ นะครับถ้าเริ่มดับไฟมันก็สิเริ่มฮ้อง ผมขอหยุดกล้องจักคราวก่อนครับผม มาครับตอนนี้ก็ได้เวลาลงไปเอาแล้วครับ เห็นไหม โอ้ มีอีกตัวนะ โอ้งูหลายอะ ได้สองตัว ได้ปะ ดีมาวัดก็ได้คู่หนึ่งครับ เราต้องส่องไกลๆแล้วล่ะ
บ่ ยังบ่เห็นมันเลย
ระวังงูเด้องูไปทางนั้นเด้อ
สอดเด้อ สอดขึ้นนั่น
นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเดี๋ยว สิสรุปยอดให้เบิ่งครับว่าสิได้หลายบ่หลายครับผม เอาอึ่งก่อนครับสวัสดีครับ
คู่สามสองตัว
มาครับบาดนี้สรุปยอด ไต้กระดับ
โอ้โอ้ ย่างนำหากบตัวนั้น
เอาลงใส่วะ เทใส่วะ
ทั้ง
เอาบืนคู่เอาใส่คู่นี่
บืน ทั้งใช่แล้วแม่ ทั้งสีฟ้าเราอยู่ใส่
บ่เอาเทลงนี่ซะก่อนนี่เอา ถ่ายสรุปซื่อ เป็นตาสั่งอยู่บ่รุ่นนี้ มาครับ นี่ครับเดี๋ยวเปิดสู่เบิ่ง นี่ครับ
นี่สิ
เอเล่อึ่ง เอาอีปูออก ปูหนีบมือกูห่านี่ให้กูกำปูเซยเนาะ
เนี่ยนะโอ้ดูเขา
เอา
ดู
<laughs> แตกดูกเลยสิ <laughs> เลยสิออกกล้อง <laughs> อิหยังล่ะจิโปมเอาจิโปมมาใส่
หลายโพด
ออกให้แม่แม่ไม่ออกอ่ะ ปู
อืม
เหนียวแท้เดะตีนมันยังบ่เบิดอยู่
แล้ว
นี่กระปู
เบิดไป อีปูออกปูมาใส่ถังนี่
โอ้ปูปน
หลายแต่ว่าบ่ทันได้ล้างลูกมันออกเดะ นี่ครับผลงานในมื้อนี้
แต่ก้อนหมูได้เปรียบเนาะ
โอ้
มึงอย่า
เอ้าอึ่งบักแดงคือโตบ่ส่ำกันวะ
มีตัวใหญ่ตัวน้อยกันล่ะ
นี่ครับอันนี้เขาเอิ้นอึ่งบักแดง
ตัวนี้ขาคนละสี แม่นี่แม่นี่ตัวใต้ตัวนี้
เด้
ว้าตัวนี้
อันนี้เขาเอิ้นอึ่งเผา มันมีอึ่งอีกอึ่งหนึ่งนี่บักหนาสั้นๆนะ ใช่เนี่ยอันนี้ก็อึ่งบักแยงกัน
นอน
บ่จับบักนั้นอึ่งยาง
นี่จะเป็นหยัง
มันติดโอ้ได้หลายเติบด้วยมื้อนี้
2 โล
ประมาณ2บ่
2 โล
ใส่ถุงขึ้นตาซังเลยใส่ถัง โอ้
หัว
บ่สั่งดอก อ๋อครับมันๆครับมื้อนี้โอ้ยมันก็บืนนี้ตัว
เอาล่องเนาะ ตั้งใจซื้อ
นี่ครับหลายเติบหลายเติบครับมื้อนี้มัน นะครับทั้งอึ่งยางอึ่งเผา อ๋อไตออกไตออกออกแล้วออกแล้ว
ใส่ถังเลยนะ
เปิดปลาเปิดปลาบัดนี้ ปลาบืนครับปลาบืน
ทั้งเสียงป่าทั้งเสียงอึ่งมาแล้ว
บอลเทน้ำออกได้บ่บอล
เฮ็ดรุนแล้ว
ทั้งหลุดละ
เดี๋ยวบาบาสิลงไปเอาปลาเกี่ยวกันอีกครับ
ผู้หมกคุมลงไป
บ่ถือลงไปเองเนาะนี่ครับ ปลา คอ รุ่น โอ้ ใหญ่กว่าแขนอีกว่ะ2 4 5หลอด เกินเป้าเกินเป้าครับ
เยอะมากเลย
ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอจบคลิปพา มาไต่อึ่ง นะครับ ไว้ส่ำนี้ ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับขอจบคลิป จังใดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เด้อครับผมอีสานบ้านๆ Channel ครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ